สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเผยสหภาพสหกรณ์แห่งชาติอินเดีย สนใจเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ของไทยค่ะ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าการหารือในครั้งนี้เกิดจากการที่เลขาธิการสหภาพสหกรณ์แห่งชาติของสาธารณรัฐอินเดียได้เล็งเห็นความสำคัญและความสำเร็จด้านภาคการเกษตรของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในการทำเกษตรสมัยใหม่หรือ Smart Farmer การบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรหลักสูตรชลกรโครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ภายใต้แนวคิดทำเกษตรบนเนื้อที่1ไร่มีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนซึ่งโครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริขับเคลื่อนผ่านวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเกษตรภายใต้สาขาวิชาช่างกลเกษตรสาขางานบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรโดยการนำทฤษฎีและแนวทางการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นหลักในการพัฒนาหลักสูตร ซึ่งผู้เรียนจะมีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเบื้องต้นของอุตุนิยมวิทยาและอุทกวิทยาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการน้ำชุมชนเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งและเก็บกักน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรได้และโครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ในรูปแบบเกษตรรวมกลุ่มเกษตรนวัตกรรมเกษตรปลอดภัยเกษตรแปรรูปเกษตรเทคโนโลยีและเกษตรพอเพียงจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากมีกลุ่มเป้าหมายผู้ว่างงานประชาชนผู้มีรายได้น้อยผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งกำลังเคลื่อนย้ายการทำงานสู่ภาคการเกษตรเป็นจำนวนมากสอส.จึงส่งเสริมให้เกษตรกรได้นำความรู้เพื่อการผลิตผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพตามหลักความรู้และวิชาการตลอดจนการต่อยอดด้านการตลาดเพื่อการสร้างรายได้และพัฒนาอย่างยั่งยืน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากการหารือดังกล่าวแล้วสอส.จะนำเลขาธิการสหภาพสหกรณ์แห่งชาติของสาธารณรัฐอินเดียพร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์เพื่อแสดงให้เห็นถึงการจัดการเรียนการสอนด้านการเกษตรและองค์ความรู้ด้านต่างๆที่มีประสิทธิภาพต่อไป